นายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยม อธิการบดีกรมการค้าภายในเปิดเผยว่า กรมเตรียมเดินหน้ามาตรการบริหารจัดการผลไม้เชิงรุกปี 2566 ในส่วนที่รับผิดชอบ หลังจากที่นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้เห็นชอบมาตรการบริหารจัดการผลไม้ปี 2566 แบบเชิงรุกรวม 22 มาตรการ ซึ่งมีมาตรการที่กรมรับผิดชอบเกินครึ่ง และขณะนี้ได้เตรียมความพร้อมดำเนินการไว้หมดแล้ว และสามารถดำเนินการได้ทันทีเมื่อผลไม้ส่งออกสู่ตลาด โดยผลผลิตที่คาดว่าปีนี้จะส่งออกสู่ตลาดมีมากถึง 6.78 ล้านตัน เพิ่มขึ้น 3% จากปี 2565 ซึ่งแผนดังกล่าวมีเป้าหมายรองรับผลผลิตล่วงหน้าไว้ไม่ต่ำกว่า 700,000 ตัน สำหรับมาตรการที่กรมจะนำมาใช้ในการดำเนินการคืออมก๋อยโมเดล ซึ่งประสบความสำเร็จในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา โดยการเชื่อมโยงให้ผู้ซื้อผู้ประกอบการ ห้าง ผู้ผลิตมาพบกับเกษตรกร และตกลงซื้อขายกัน ซึ่งมีเป้าหมายที่ 100,000 ตัน และแบ่งเป็นกระจายผลผลิตผลไม้ออกนอกแหล่งผลิต 90,000 ตัน ขณะเดียวกันจะสนับสนุนส่งกล่องบรรจุผลไม้ พร้อมจัดส่งผลไม้ที่ขายตรงจากเกษตรกรหรือกลุ่มเกษตรกรและสหกรณ์ไปยังผู้บริโภค ผ่านบริษัทไปรษณีย์จำกัด รวม 300,000 กล่อง ซึ่งเท่ากับปี 2565 และช่วยอบรมให้ความรู้เกษตรกร กลุ่มเกษตรกรในเรื่องการค้าออนไลน์ เพื่อขายตรงให้ผู้บริโภค รวมถึงหลักสูตรการส่งออกเบื้องต้น ตั้งเป้าอย่างน้อย 2,500 ราย